ผู้สูงอายุไม่ทุกคนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการ จึงจะถือเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ หากเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ใช่ผู้พิการจะไม่ถือเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ จะไม่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาทช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ แต่ก็ยังมีสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งถ้าลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปแล้วก็รอการประกาศผล แต่ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐก็ต้องรอไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะใช้บัตรประชาชนในการลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้เขาเลื่อนการลงทะเบียนไปก่อน ก็เดี๋ยวรอน่าจะช่วงเดือนตุลาคมจะมีการประกาศลงทะเบียนนะครับ ยังไงก็ไปลงทะเบียนกัน รอรัฐบาลประกาศแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ